ทดสอบ ไม่รู้ได้ยินเสียงไหม สูงว่าได้ยิน ช่างมันละกัน ตัวอยู่ตรงนี้ใจที่เธอเอ้ยเดี๋ยว นี้ดูไกลออกไปฮะจังหวะเป็นไงอะ เส้นทางเก่า รถคันเก่า กับถนนที่มันยังคงทอดยาว ถ้าวิ่งเข้าไปทางที่ตัน ก็ลองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้อาจ เดี๋ยวแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ โอ้ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธออย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะลืมปีนไปต้นไม้ฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ เพียง เอ้ยเดี๋ยวเพียงแค่เธอยิ้มก้าวเดิน บนทางเดินนี้มีฉันเอ้ยเดี๋ยว คือผมกำลังอ่านเนื้อร้องอยู่เราไม่รู้ว่าทำนองเป็นยังไงอะ ตั้งแต่เริ่มแล้วขอให้เธอจงมั่นใจ เส้นทางเก่า รถคันเก่า กับถนนที่มันยังคงทอดยาว ถ้าวิ่งออกไปเจอทางที่ ตัน ก็ลองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันจะดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ โอ้ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวมาร้องไงนะ ประเด็นคือผม ไม่ได้ฟังเพลงนี้นานมากแล้วแล้วนี่คือฟังครั้งแรกในรอบ หลายเดือนหรือหลายปีไม่ใช่ไม่น่าถึงปี ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้ <coughs> แต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ อันนี้จบเหรอ จบเร็วจัง เอองง งงจังหวะงงท่อนก็แบ่งท่อนยังไงเนี่ย อืองงจบแล้วเหรอ ยังรู้สึก มันร้องได้ดีกว่านี้ <laughs> ช่างมันแล้วกัน